สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้ผมเพิ่งไปดูมาสดๆหลังจากดูกินทามะมานะครับ นั่นก็คืออนิเมะที่กระแสค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดังไม่ค่อยไม่ค่อยบูมนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยไปดูกันนะครับ กลัวผิดหวังว่าเรื่องมันจะไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ ผมการันตีเลยว่าเรื่องนี้ดีมากๆ นั่นก็คือ Sing a Bit of Harmony นะครับผมอนิเมะที่ต้องไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เพราะเรื่องนี้ เอ ไอ ก็มีหัวใจเหมือนกันครับ ก็ครบรสมากๆนะ ใครที่ไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไร แต่ผมชอบชอบมากด้วย เป็น หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีที่ผู้กำกับใช้คุ้มมากๆ บอกเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตัวอย่างก็ไม่ได้ดูนะครับ เออ และที่สำคัญ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีนี่เท่ากับกินทามะเลยนะ เท่ากับ The Movie กินทามะเลยนะ แต่เรื่องนี้ใช้คุ้มกว่า กินทามะคือ คุ้มในอีกความหมายนะครับ นะ ผมไม่ได้ดูตัวอย่างเลยครับ เข้าไปดูแบบเรียวๆ แบบงงๆ ไม่รู้อะไรเลย แต่เฮ้ย เปิดเรื่องมา ภาพ แสง สี เสียง ระดับเทพ เทพมาก งานไม่เผาเลย สวยจัดๆครับ ลายเส้นคือเข้ากับสีสันของเรื่อง สีสันของเนื้อเรื่องมากๆ โทนสีการลงสี สวยจัดๆครับ งานดีเลยเมะเรื่องนี้ครับ ใครไม่ได้ดูโคตรพลาดบอกตรงๆ ยิ่งหนังให้ความรู้สึกเหมือนดู The Musical กับ Disney เผลอๆดีกว่า Disney นะครับ บอกเลยว่าดูเผลอๆดูดีกว่า Disney อีก นะครับ ยิ่ง ภาพเสียงระดับนั้นเนี่ย ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นจริงๆ เพลงมันดีกว่าและเพราะกว่าดิสนีย์ในหลายๆความหมาย แถมอินมากๆครับ ดึงอารมณ์ชักนำอารมณ์คนดูได้ยอดเยี่ยม นะครับ จนตุ๊กแกร้อง เอ้ย ไม่เกี่ยว ได้ยอดเยี่ยมจริงครับ เพลงก็เพราะถึงใจนะครับ ถึงจะใช้แค่เพลงเดียวตลอดทั้งเรื่องทั้ง ทั้งพล็อตนะครับ แต่เพลงเพราะมาก นะครับ ไดนามิกของตัวละครก็ขยับดีมากนะครับ ขยับแบบพลิ้วไหวตาม เหมือนเอาคนมาเล่นนะ <laughs> คือการขยับตัวละครดีมากครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องจะใช้แค่เพลงเดียวจริงๆ ตลอดทั้งเรื่องจริงๆ แต่เพลงเพราะมาก ความหมายดีมากๆ แถมเขาไม่ได้ใช้จนจบเพลงครับ เขาตัดเฉพาะท่อนที่มันเข้ากับเนื้อเรื่องครับ ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ ณ ตอนนั้นจริงๆ ตัดทีละท่อนทีละท่อนนะครับ คือดีครับ ดีมาก แต่ที่เฟลคือผมทำตั๋วที่ เอ่อ เขาฉีกเสร็จแล้วว่าเขาจะให้ตั๋ว ที่มัน เอ่อ เป็นรูป รูปยังไงดี รูปที่นั่งนะครับ เออเป็นที่บอกที่นั่ง หล่นหายครับ หล่นหายโคตรซวย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมพูดได้ตรงๆเลยครับ บอกตรงนี้เลยว่าผมซ้ำแน่ๆ หนังภาพยนตร์อนิเมชั่นเรื่องนี้ ซ้ำแน่ๆครับ เนื้อเรื่องพล็อตเรื่องดีมาก บทตัวละครก็เดิมๆครับ ก็ตามสูตรสำเร็จ เนื้อเรื่องก็ตามสูตรสำเร็จ แต่ก็เข้ากับแนวหนัง เอ่อ แนวนี้มากๆนะครับ เล่าเรื่องดี เผลอๆพอๆกับรักไร้เสียงกับ Your Name เลยครับ แม่งของดีจัดเลยงานนี้ งานดีมาก คุ้มค่ามาก เสียน้ำตาไปหลายรอบนะ ไม่ได้เศร้านะครับ ตื้นตันกับแสงสีเสียงกับเพลง แล้วก็เนื้อเรื่อง ทำมาได้ลงตัวสุดๆครับ อารมณ์ตัวละครหม่นหมองโทนสีจะหม่นหมองตาม คือปรับโทนสี เอ่อ ตามสถานการณ์ตามอารมณ์ของตัวละครนั้นได้ดีจนทำคนดูอินไปด้วย คือชักนำคนดูพาคนดูอินไปกับอารมณ์ของตัวละครครับ แถมมุกก็ไม่ได้ฝืนเล่นเหมือนกับกินทามะนะครับ เป็นมุกที่เป็นธรรมชาติ นักพากย์ก็เข้ากับตัวละครทุกตัว บอกเลยว่าเข้าจริงๆ ยอมเสียเงินดูอีกสักรอบสองรอบก็ไม่เป็นไรครับ บอกเลยว่ายอมดูอีกรอบแน่ๆ ไม่น่าเบื่อเลย ไม่ใช่เมะสายหลัก ใครไม่ชอบก็ไม่แนะนำครับ แต่ถ้าใครอยากผ่อนคลาย อยากดูอะไรเบาๆ ฮิวตับ ฮิวจิตใจ แนะนำครับ กระแสในไทยเงียบไปหน่อย แต่ผมรับประกันเรื่องภาพแสงสีเสียงครับ ต้องดูในโรงเท่านั้นจริงๆ การแปลการทำซับทำได้ดีเยี่ยม ขาดแค่ซีนเดียวเท่านั้นครับ ที่เหลือผ่านหมด แถมการคาดเดาเหตุการณ์การกระทำของตัวละครในซีนต่างๆ ในฉากต่างๆ เดาค่อนข้างที่จะยากครับ ด้วยความที่มันพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ เราเดาจิตใจ เอ ไอ ไม่ได้ ใช่ครับ เราก็เดาเนื้อเรื่องกับตัวละครบางตัวไม่ได้เหมือนกัน เดาไม่ได้จริงๆ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ทำอะไร จะทำอะไร เหตุการณ์จะเป็นยังไง เดาไม่ได้ครับ เดาค่อนข้างที่จะยาก มันถึงเป็นอะไรที่แปลกและใหม่ แต่ก็เดาได้ในหลายๆซีน เพราะว่าหลายๆฉากก็ยังคงเป็นสูตรสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องตัดต่อไม่ได้แย่เลย ทำออกมาได้โคตรดีเลยครับ จังหวะการตัดต่อ การทำเหตุการณ์ต่างๆ เรียงเหตุการณ์ดีครับ ยอมใจคนทำแอนิเมชันเรื่องนี้จริงๆ ให้ผ่านจริงๆครับ เอาไปเลย เก ก้าจุดสี่ เต็ม สิบ ครับ หักแค่รอบฉายน้อยไปหน่อย เออ อันนี้เหตุผลส่วนตัวนะครับ <laughs> หักจริงๆ อ่า อันนี้ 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 อันนี้เข้าเรื่องแล้ว หักจริงๆ นะครับ คือการใช้เพลงแค่เพลงเดียวประกอบฉาก ประกอบซีน นะครับ ศูนย์จุดหก ครับ หักน้อยมาก เพราะถึงใช้แค่เพลงเดียว แต่คุณภาพของเรื่องเนื้อเรื่อง ตัวละคร ภาพแสงสีเสียง เนื้อ เอ่อ การขยับของตัวละคร ดีครับ ดีมาก เพราะเพลงก็เพราะฟังติดหูไม่น่าเบื่อ ถึงแม้จะแค่เพลงเดียว แต่ก็สมกับเป็นผู้กำกับคนนี้ฮะ เขียนบทกำกับบทแต่งเรื่องเอง คนนี้ ยกย่องครับ จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> โยชิอุระ เออ นั่นแหละครับ ผมเคยติดตามผมงานผลงานเขาอยู่ สองสาม เรื่อง เออ เขา เออ สองเรื่อง พูดผิด สองเรื่อง เอ้ย เออ สองเรื่องแหละ หรือว่าเรื่องเดียวว่าจำไม่ได้นะครับ ผมยกย่องเขาเลยฮะ ทำออกมาได้ดีมากเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ในด้านการเงิน แต่ประสบความสำเร็จในด้านใจคนดูหลายๆคนที่ได้เข้าไปดูนะครับ ที่สำคัญมีฉากลุ้นเยอะด้วย ลุ้นอะไรไม่ขอบอกไปดูเอาเองในโรง ตอนนี้ขอตัวไปดูรอบฉายเรื่องนี้ของวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ก่อนจะได้ไปดูอีกรอบ รอบแรกใช้ M Pass รอบที่สองขอใช้ M Gen แล้วก็เสียเงินแล้วกันนะ เจ็บใจมากครับ ทำตั๋วที่ระลึกหาย ต้องไปซ้ำครับ เจอกันครับ
泣いたっても何も戻ってこないって何度言っても私の心理解しない。描いた未来の二人が邪魔してくるんだ、痛いほどに。